วินโยนามาสาสนาสาอายุ วินเยทิเตสาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยและขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน วันนี้อาตมาจะได้นำธรรมะในหัวข้อที่ชื่อว่า ความคุ้นเคยเป็นรสอันยอดเยี่ยม นะนอกจากเราจะ มีรสชาติคือเปรี้ยวหวานมันเค็มแล้วนะ ที่เราสัมผัสเป็นไปเพื่อทำให้การบริโภคมันเป็นไปได้สะดวกแล้ว ก็ต้องมีปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การบริโภคนั้นนะมันมีอรรถรสชื่อมันบอกนะอรรถรสมันมีรสแห่งมีความหมายมันมีเนื้อความหมาย สิ่งนั้นท่านเรียกว่าความคุ้นเคย ถ้าโยมไปกินกับคนแปลกหน้าสมมติว่าเขามีงานเลี้ยงฉลองใหญ่โตแต่เราไม่รู้จักใครเลยในงานนั้นนะ การกินของเราการไปร่วมงาน สังสรรค์ในครั้งนั้นเราจะรู้สึกเหมือน ตัวประหลาด <laughs> เคยไหมเออเราไปอยู่ในวงที่เราไม่รู้จักใครเลยมันไม่เหมือนกับมันไม่ใช่สถานที่ของเราที่เราจะไปแต่เขาก็เชิญเราไปร่วมงาน จากการบริโภคก็ดีการพูดคุยก็ดี เราก็จะรู้สึก ไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสพูดถึงว่าความคุ้นเคยเนี่ยมันเป็นรสอันยอดเยี่ยมเป็นสิ่งที่บุคคลทั้งหลายเนี่ยปรารถนานอกจากรสอาหารแล้ว หรือสิ่งที่สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วกายใจแล้วเนี่ยก็ต้องอาศัยความคุ้นเคยกับคนใกล้ชิดเพราะว่ามนุษย์เราก็เป็นสัตว์สังคมนะทีนี้เราลองมาดูว่าจากในพระสูตรที่ชื่อว่าเกสวะ ชาดกเนี่ยพระผู้มีพระภาคได้ นำเรื่องนี้เนี่ยมาเพราะปรารภถึงใคร ก็คือได้ยินว่าในเรือนของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยมีภัตตาหารเอาไว้ถวายพระภิกษุจำนวนมากถึงห้าร้อยรูปเนี่ยอยู่เป็นประจำเลย เรือนของท่านเศรษฐีจึงเป็นเหมือนบ่อน้ำ ของพระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่เป็นนิจ อยู่เป็นนิตยการ เหมือนบ่อน้ำเหมือนสัตว์นะที่ เขาเรียกนะไปกิน โป่งใช่ไหมเออเป็นเป็นแหล่งรวมอะ ของบุคคลทั้งหลายของสัตว์ทั้งหลายที่ต้องการบริโภคด้วยน้ำท่านก็อุปมาเหมือนกับเรือนของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยเป็นที่ยินดี พระภิกษุไม่ได้หวังที่จะไป บริโภคอย่างเดียวนะเพราะคุ้นเคย ไปอยู่ในที่ที่คุ้นเคยและยังไงเนี่ยพระภิกษุก็ต้องฉันนะฉันต้องแก้ทุกข์แต่ถึงกระนั้นเนี่ยความคุ้นเคยก็เป็นสิ่งที่ทำให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยยินดีที่จะไปในเรือนของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขาบอกว่า อยู่มาวันหนึ่งพระราชาเนี่ยทรงกระทำประทักษิณพระนครทอดพระเนตรเห็นภิกษุสงฆ์ในนิเวศของเศรษฐีแล้วก็คิดว่าแม้เราก็จักถวายภิกษาหารเป็นประจำแก่ภิกษุห้าร้อยรูปนี้เหมือนกัน คือเห็นแล้วตัวเองก็อยากที่จะ ได้นิมนต์ได้มีโอกาสถวายทานแบบท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี จึงเสด็จไปที่วิหารทรงนมัสการพระศาสดาแล้วทรงเริ่มตั้งภิกษาหารแก่ภิกษุห้าร้อยรูปนั้นเป็นประจำได้นิมนต์ นิมนต์เหมือนกับที่อนาถบิณฑิกาเศรษฐีได้นิมนต์ นะนับตั้งแต่นั้นมาพระราชาก็ทรงถวายภิกษาหารในพระราชนิเวศนั้นอยู่เป็นประจำ โภชนะแม้แห่งข้าวสาลีที่มีกลิ่นหอมซึ่งเก็บไว้ถึงสามปี เป็นของที่ประณีต อ้าวทำไมของที่มันเก็บไว้นานมันจึงเป็นของประณีตเนี่ยเหมือนข้าวสารปัจจุบันใช่ไหมมีข่าวเก็บไว้ตั้งกี่ปีนะ <laughs> สิบปีนะเออเพราะว่ามัน มันคุณค่ามันลดน้อยลงไปนะแต่อันนี้นะ มีตัวอย่างบอกว่า เป็นข้าวสาลีที่หอมแล้วก็เก็บเอาไว้ในพระคลังทองพระคลังถึงสามปีไอ้ถึงสามปีนะเป็นของที่ประณีตมาก บุคคลผู้ถวาย ด้วยมือของตน ด้วยความคุ้นเคยก็ดีด้วยความเสน่หาก็ดีในที่นั้นคือในพระราชวังเนี่ยไม่มีเลย ข้าวเป็นสิ่งที่ประณีตอาหารที่เป็นประณีตแต่บุคคลผู้ที่ถวายนั่นสิ ไม่มีใครเลยแม้แต่น้อยที่คุ้นเคยกับภิกษุสงฆ์ ในหมู่เหล่านั้น นี่นะขาดไปนะ แล้วมันมีผลยังไง ก็บอกว่าพวกข้าหลวง คนในวังเนี่ยย่อมจัดถวายแบบอย่างนั้น โดยที่ตนเองเนี่ยไม่ได้คุ้นเคยกับพระภิกษุสงฆ์เลยภิกษุทั้งหลายจึงไม่ปรารถนาที่แม้จะนั่งลงฉัน นะรับแต่ก็รับเอาภัตที่มีรสเลิศต่างๆไป คือไม่ได้นั่งฉันในพระราชวังแต่รับนะรับของที่พระราชาเนี่ยได้ถวายแล้วเอาไปที่ไหนนะก็บอกว่า พระภิกษุเหล่านั้นก็ได้นำภัตเหล่านั้นเนี่ยไปยังตระกูลอุปถากของตน และได้มอบภัตเหล่านั้นให้แก่อุปถากเหล่านั้น ภิกษุเนี่ยไม่ถวายไม่ไม่ฉัน แต่ได้นำภัตเหล่านั้นนะให้กับอุปถากให้กับญาติโยมที่อุปถากของตน แล้วพากันฉันภัตตาหารที่โยมอุปถากเหล่านั้นได้ถวาย นึกออกภาพออกใช่ไหม นำอาหารของพระราชาไปให้กับโยมอุปถาก แล้วบริโภคอาหารของโยมอุปถากแทนคิดเอา อันจริงๆของอันไหนมันประณีตกว่า ก็ต้องบอกว่าของพระราชานั่นแหละนะเป็นสิ่งที่อาหารที่ประณีตแน่นอนนะ แต่ถึงกระนั้นพระภิกษุทั้งหลาย นะ ก็ ไม่บริโภคแม้แต่น้อยนะในอาหารของพระราชาแต่ยินดีที่จะบริโภคในภัตของโยมอุปถากของตน นะ ซึ่งไม่ว่า อาหารของโยมอุปถากจะเศร้าหมองหรือประณีตแค่ไหนก็ยินดีที่จะบริโภคอาหารเหล่านั้น นี่แหละอานุภาพของความคุ้นเคยนะอยู่มาวันหนึ่ง เขานำผลาผลเป็นอันมาก นะมาถวายพระราชา ท้าวเธอรับสั่งว่าพวกท่านจงถวายแด่ภิกษุสงฆ์เถิด คนทั้งหลายจึงได้พากันไปยังโรงภัตตาหารไม่เห็นภิกษุสักรูปเดียว ไม่มีภิกษุใน ในโรงทานของในในวังอีกแล้วนะ ชนเหล่านั้นจึงกล่าวทูลแก่พระราชาว่าแม้ภิกษุรูปเดียวเนี่ยข้าพระองค์ก็ไม่เห็นเลยพระเจ้าข้า พระราชาก็สงสัย นะพระราชาตรัสว่าเอาถ้างั้นเจ้าจง นะ เออไม่ใช่พระราชาก็เลยคิดว่าเอหรือว่ายังไม่ถึงเวลาที่พระสงฆ์เหล่านั้นเนี่ยจะมาฉันละมั้ง ให้รอสักครู่ คนทั้งหลายกล่าวทูลว่า แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะพระเจ้าข้า แต่ภิกษุทั้งหลาย ได้รับภัตตาหารในวังของพระองค์เนี่ยแล้วไปยังเรือนแห่งอุปถากผู้คุ้นเคยของตนของตนและได้มอบภัตตาหารเหล่านั้นให้แก่อุปถากเหล่านั้น แล้วฉันภัตตาหารที่อุปถากเหล่านั้นได้ถวาย แม้ว่าจะเศร้าหมองหรือประณีตก็ตาม ก็ได้บอกความจริง นะกับพระราชาพระราชาก็รู้โดยอาการนั้นแล้วว่าเออนะสิ่งที่พระราชาได้ ถวายไปแก่พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นเนี่ยไม่มีพระภิกษุ ยินดีที่จะบริโภคเลยกลับนำอาหารเหล่านั้นไปให้กับโยมอุปถาก พระราชาทรงดำริว่าภัตตาหารของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ประณีต และเพราะเหตุใดนะภิกษุทั้งหลายจึงไม่ฉันภัตตาหารเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย กลับได้นำ นะภัตตาหารเหล่านั้นไปให้กับโยมอุปถากของตน เอาละเดี๋ยวเราจะไปกราบทูลถามความจริงจากพระศาสดาเราคงจะได้ทราบความจริงนั้นให้ปรากฏดังนี้แล้วพระราชาก็ได้เสด็จไปยังวิหารและนมัสการทูลถามเรื่องเหล่านั้นกับพระศาสดา พระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตรธรรมดาการบริโภคโภชนะ มีความคุ้นเคยกัน สำคัญยิ่ง เราจะบริโภคนะใช้สอยต่างๆต้องมีความคุ้นเคยนะเป็นปัจจัยสำคัญ เพราะในพระราชวังของพระองค์ไม่มีผู้ที่เข้าไปตั้งความคุ้นเคย แล้วให้ด้วยความสนิทสนม ภิกษุทั้งหลายจึงได้นำ ภัตตาหารเหล่านั้น นะ ไปยัง โยมอุปถากที่ตนเองนั้นคุ้นเคยมหาบพิตรขึ้นชื่อว่ารสอื่นเช่นกับความคุ้นเคยย่อมไม่มี นะแม้ของอร่อยสี่อย่างที่คนผู้ไม่คุ้นเคยได้ให้ย่อมไม่ถึงค่าสักว่าเปรียง ที่คนคุ้นเคยนั้นได้ให้ แม้โบราณกาบัณฑิตทั้งหลายครั้นเมื่อโลกเกิดขึ้นเมื่อพระราชาแม้ทรงพาหมอทั้งห้าตระกูล ไปให้กระทำยาแล้วเมื่อโลกนั้นไม่สงบได้ไปยังสำนักของคนที่คุ้นเคยกันบริโภคข้าวยาคูอันทำด้วยข้าวฟ่างและลูกเดือยซึ่งไม่เค็ม และผักซึ่งราดด้วยสักแต่ว่าน้ำเปล่าไม่มีรสเค็มก็ยังสามารถหายจากโรคได้อันนี้พระองค์นะพระศาสดาได้พูดถึงครั้งในอดีตว่าพระราชาเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะมีหมอดีหมอวิเศษแค่ไหนนำโอสถคือยานั้นมาให้กับพระราชาก็ไม่หาย แต่พระราชาเนี่ยได้ทำไมข้าวยาคูได้ผักที่มันแทบจะไม่มีรสชาติอะไรเลย จากบุคคลผู้คุ้นเคยก็กลับหายป่วยจากโรคได้ นี่เพราะฉะนั้นพระราชาในปัจจุบันก็จึงได้นิมนต์พระผู้มีพระภาคได้แสดงธรรม พระผู้มีพระภาคก็ได้กล่าวว่าในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชย์อยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เนี่ยคือพระองค์เนี่ยครั้งบำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ได้เกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ บิดามารดาตั้งชื่อกุมารนั้นว่า กัปปะกุมาร นะพระโพธิสัตว์นะชื่อว่ากัปปะกุมาร กัปปะกุมารนั้นเจริญวัย แล้วเรียนศิลปะทุกอย่างในเมืองตักกศิลาภายหลังต่อมาได้บวชเป็นฤาษี ครั้งนั้น เกสวดาบสห้อมล้อมด้วยดาบสห้าร้อยรูป เป็นครูคณะอยู่ในหิมวันตะประเทศนะเป็นครูนะ พระโพธิสัตว์ได้ไปยังสำนักของเกสวดาบสนั้นก็คือไปเป็นลูกศิษย์พระโพธิสัตว์ไปเป็นลูกศิษย์ของเกสวดาบส อยู่เป็นอันเตวาสิก เป็น ผู้ใหญ่แห่งอันเตวาสิกคือ เอ่อเป็นผู้ใหญ่นี้น่าจะพูดว่าโดยอายุนะน่าจะโดยอายุ แห่งอันเตวาสิก ก็เรียกว่าเหมือนเป็นประธานนะอาจจะเรียกว่าเป็นประธานรุ่นก็ได้นะของอันเตวาสิกห้าร้อยรูปแท้จริงแล้วอัธยาศัยใจคอของพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ย ได้มีความสนิทสนมต่อบุคคลผู้เป็นอาจารย์อย่างมากคือมีการปฏิบัติรับใช้ดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้น อาจารย์เนี่ยจึงรู้สึกคุ้นเคยนะสนิทสนม กับลูกศิษย์ของตนคือพระโพธิสัตว์ ดาบส เหล่านั้นเนี่ยได้เป็นผู้คุ้นเคยกันและกันอย่างยิ่งนัก เมื่อการล่วงนานผ่านมาเนี่ยเกสวะดาบสได้พาดาบสเหล่านั้นไปยังถิ่นมนุษย์เพื่อต้องการเสพรสเค็มรสเปรี้ยว ถึงพระถึงนครพาราณสีแล้วอยู่ในพระราชอุทยาน ในวันรุ่งขึ้นได้เข้าไปสู่พระนครเพื่อภิกขาจาร ได้ไปถึงประตูพระราชวัง พระราชาทรงเห็นหมู่ฤาษีจึงได้ให้นิมนต์แล้วมาฉัน ในภายในพระราชนิเวศทรงถือเอาปฏิญญาแล้ว ได้ให้พักอยู่ในพระราชอุทยาน ครั้นเมื่อล่วงกาลฤดูฝนแล้วเกสวะดาบสได้ทูลอำลาพระราชา คือจะกลับไปในที่ที่ของตนพระราชาก็ได้ตรัสว่าท่านผู้เจริญ ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่แก่เฒ่าแล้วนะ จงอาศัยอยู่กับข้าพเจ้าก่อนเถิดนะเพราะว่าท่านชรามากแล้วบอกอาจารย์นะ บอกกับอาจารย์ว่าท่านอยู่ใน พระราชอุทยานดีกว่า แล้ว ได้ส่งดาบสหนุ่มๆทั้งหลายก็คือลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยกลับไปยังหิมวันตะประเทศเถิด บุคคลผู้เป็นอาจารย์จึงรับนิมนต์ของพระราชาว่าเอาดีแหละ เดี๋ยวเราจะอยู่ในพระราชอุทยานนี้เอง เพราะฉะนั้นก็ขอให้อันเตวาสิกทั้งหลายเนี่ยกลับไปยังที่อยู่ของตนของตนเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ทั้งหลายก็เลยกลับนะไปอยู่ในที่ของตนก็ทิ้งเอาไว้ให้แต่ บุคคลผู้เป็นอาจารย์ ทีนี้เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ย บุคคลผู้เป็นอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่กับลูกศิษย์จึงเกิดความ รำคาญใจคือเกิดความรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่างก็คือขาดความคุ้นเคยขาดคนใกล้ชิดสนิทสนม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจมันก็จึงซึมเศร้านะอันนี้จะเรียกว่าซึมเศร้าก็ได้นะเป็นผู้ใคร่ที่ปรารถนาจะได้เห็น กัปปะดาบสก็คือ ได้เห็นพระโพธิสัตว์ จึงไม่เป็นอันหลับอันนอนคิดเอาแล้วกันนะแสดงว่าสนิทสนมมากอยากจะพูดคุยอยากจะอยู่ใกล้ อยากจะได้รับการรับใช้จากลูกศิษย์ของตน เมื่อเกสวดาบสนั้น นอนไม่หลับอาหารก็ไม่ย่อยนะ กินอะไรก็กินไม่ลง ได้เกิดโรคลงโลหิตเกิดขึ้นทุกขเวทนานั้นเป็นไปอย่างแรงกล้า ทราบข่าวไปจนถึงพระราชาพระราชาก็ได้เรียกแพทย์ นะ ทั้งห้าตระกูลมาปฏิบัติ บุคคลผู้เป็นอาจารย์คือดาบสนั้น โรคยังไงมันก็ไม่ทุเลาลงเลยนะ ทีนี้ เกสวดาบสเนี่ยก็คือบุคคลผู้เป็นอาจารย์ได้ทูลกับพระราชาว่าพระมหาบพิตร พระองค์ปรารถนาให้อาตมาเนี่ยตายหรือว่าอยากจะให้อาตมาหายจากโรคถามอย่างนี้นะ ใครก็อยากจะให้ทำไมอยากจะให้หายนะเออแต่ก็ถามไปว่าถามพระราชาว่าพระราชาพระองค์อยากจะให้อาตมาเนี่ยหายจากโรคหรืออยากจะให้ตาย พระราชาตรัสว่า นะข้าพเจ้าเนี่ยปรารถนาอยากจะให้ท่านน่ะหายจากโรคสิท่านผู้เจริญ บุคคลผู้เป็นอาจารย์ทูลว่าถ้าอย่างนั้น ขอพระองค์จงส่งอาตมากลับไปยังหิมวันตะประเทศ พระราชาตรัสว่าเอาดีแหละท่านผู้เจริญ แล้วพระราชาจึงได้ ให้อมาตย์เนี่ย นำ บุคคลผู้เป็นอาจารย์เนี่ยกลับไปยังในที่ที่ของตน อมาตย์ได้นำเกสวดาบสนั้นกลับไปยังหิมวันตะประเทศแล้วได้กลับมาเมื่อเกสวดาบสพอได้เห็นกัปปะดาบสคือพระโพธิสัตว์โลกทางใจก็สงบคือความเศร้านะความคิดถึงความอะไรอาวรณ์เนี่ยก็สงบเป็นปิดทิ้งเกิดความปิติโสมนัส ความกระสันรำคาญใจก็สงบระงับไปลำดับนั้นกัปปะดาบส ได้ให้ยาคูที่หุงด้วยข้าวฟ่างและลูกเดือยพร้อมกับผักที่ราดด้วยน้ำเปล่าซึ่งไม่เค็ม ไม่ได้อบ นะคือมันไม่มีรสชาติอะไรเลยว่างั้นนะ และก็ได้มอบอาหารเหล่านั้นเนี่ยให้กับบุคคลผู้เป็นอาจารย์ของตน โรคโลหิตของอาจารย์นั้นได้สงบระงับลงลงไปในขณะนั้นทีเดียว ดูดิฤทธิ์อำนาจของความคุ้นเคยนะ อาหารจากที่มันดูจะไม่มีคุณค่าทางสารอาหารมันก็กลับช่วยเยียวยาชีวิตของบุคคลผู้เป็นอาจารย์ได้อย่างดีเยี่ยม พระราชาทรงส่งอมาตย์นั้น นะไปอีกแล้วได้รับสั่งว่าเธอจงไปฟังข่าวคราวของเกสวดาบสดูอีกครั้งหนึ่ง คือพระราชาก็เป็นห่วงนะก็เลยบอกอมาตย์ว่าเอาอย่างนั้นเจ้าจงกลับ ไปในที่ที่ดาบสนั้นมาแล้วไปฟังข่าวซิว่า ท่านดาบสนั้นหายดีหรือยัง อมาตย์นั้นได้ไปหาเกสวดาบสนั้นแล้วก็ได้รู้ว่าท่านเนี่ยได้หายจากโรคแล้วจึงได้ นะกล่าวว่าท่านผู้เจริญ พระเจ้าพาราณสีทรงพาแพทย์ห้าตระกูลมาปฏิบัติไม่อาจที่จะทำให้ท่านได้หายจากโรคกับปาดาบสนั้นนะปฏิบัติท่านอย่างไรท่านจึงได้หายคืออยากรู้วิธีการรักษานะเผื่อจะได้นำไปใช้ได้บ้างนะ จึง เพราะฉะนั้นเนี่ย เกสวดาบสได้ฟังดังนั้นจึงได้กล่าวคาถาว่าคือพระโพธิสัตว์จึงได้กล่าวคาถาว่าท่านอมาตย์สิ่งอันน่าลื่นลมใจ เกสวดาบสนี่ใครนะ พระโพธิสัตว์ หรือใคร ลืม เอา เดี๋ยวนะ โยมช่วยอาตมาเร็ว <laughs> เกสวดาบสนี้คือใครเนี่ย พระโพธิสัตว์เหรอและอาจารย์ชื่อว่าอะไร พระโพธิสัตว์ชื่อว่ากัปปาดาบส เออดูสินะ เห็นไหม เออเราเป็นไม่เป็นไรเห็นถึงเขาเรียกอะไรนะความเท่าด้วยกันนะ <laughs> โอเคมีเพื่อนนะ ก็คือเกสวดาบสคือ คืออาจารย์นะเพราะว่า กัปปาดาบสเนี่ยพระโพธิสัตว์นะ ก็บอกว่า เกสวดาบสผู้เป็นอาจารย์ก็จึงได้กล่าวคาถาว่าอมาตย์สิ่งอันน่าลื่นลมใจซึ่งยังประโยชน์ให้สำเร็จนั้นมีอยู่ หมู่ไม้อันทำใจให้ลื่นลมมีอยู่แต่ถ้อยคำอันเป็นสุภาษิตของกัปปดาบสคือพระโพธิสัตว์ย่อมทำให้เรานะอภิรมย์ยินดีพูดถึงความจริงนะเหตุที่ทำให้อาตมาภาพคือผู้เป็นอาจารย์เนี่ยหายด้วยก็เพราะว่าอาศัยการอยู่ใกล้ชิดคุ้นเคยกับลูกศิษย์อันเป็นที่รัก เนี่ย ได้ ฟังสุภาษิตก็คือได้สนทนาธรรมบ้างได้ใกล้ชิดการปฏิบัติบ้างได้รับอาหารการดูแลจากบุคคลใกล้ชิดบ้างนี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้เราหายป่วย ก็แหละเกสวดาบสครั้นกล่าวอย่างนี้แล้วจึงกล่าวว่ากัปปาดาบสทำให้เราได้ยินดีอยู่อย่างนี้จึงให้เราดื่มยาคูที่หุงด้วยข้าวฟ่างและลูกเดือยอันละคนด้วยผักที่ราดด้วยน้ำซึ่งไม่เค็มและไม่ได้อบกลิ่น ความเจ็บไข้ได้ป่วยในร่างกายของเราจึงสงบระงับเพราะข้าวยาคูนั้นนั่นเองเราจึงได้เป็นผู้หายจากโรคนี้แล้ว อำมาตย์ได้ฟังดังนั้นแล้วจึงได้กล่าวเป็นคาถาว่าพระคุณเจ้าบริโภคข้าวสุกแห่งข้าวสาลีที่ปรุงด้วยเนื้อสะอาดมาแล้วไฉนข้าวฟ่างและลูกเดือยอันหารสไม่ได้จึงทำให้พระคุณเจ้ายินดีได้เล่า นี่นะ ก็บอกว่าถึงแม้ว่าเพราะ อาจารย์เนี่ยได้รับการรักษาอย่างดีเยี่ยมเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ดีจากพระราชา ได้ยาที่ดีจาก หมอที่อยู่ในวังเนี่ยก็ไม่หายแต่เพียงแค่ได้กินข้าวฟ่าง นะได้ดื่มรส จากลูกศิษย์ของตนเนี่ย ก็สามารถที่จะหายจากอาการเจ็บป่วยได้ บอกว่า เกสวดาบสนะได้ฟังดังนั้นแล้วจึงได้กล่าวคาถาที่สี่ว่าของจะบริโภคจะดีหรือไม่ดีก็ตามจะน้อยหรือมากก็ตามบุคคลใดคุ้นเคยกันแล้วบริโภคในที่ใดการบริโภคในที่นั้นนั่นแหละเพราะรสทั้งหลายมีความคุ้นเคยเป็นเยี่ยม นี่นะเกสวดาบสก็ได้กล่าวคาถาสุดท้ายนั้นนั่นเอง ซึ่งก็รวมใจความได้ว่านะ การที่เราจะ บริโภคมีความผาสุกในการดำรงชีวิต ก็ต้องอยู่กับบุคคลผู้คุ้นเคยโดยเฉพาะบุคคลผู้เป็นกัลยาณมิตร นะก็จะทำให้ความเป็นอยู่ของเรานั้นเป็นผาสุกเพราะว่าเวลาเราอยู่กับกัลยาณมิตรเราก็จะได้ทำไมได้ฟังในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ได้ฟังในสิ่งที่เป็นถ้อยคำที่ หอมหวานอ่อนหวาน ได้รู้จักการเกื้อกูลได้รับสิ่งที่แบ่งปันจากบุคคลผู้เป็นกัลยาณมิตร ได้แนะนำนะได้คำแนะนำและโดยเฉพาะได้อยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะร่วมทุกข์หรือร่วมสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาบุคคลที่มีความเมตตาเป็นพื้นฐานแล้ว กระทำ ทางกายประกอบด้วยเมตตากระทำทางวาจาพูดจาประกอบด้วยเมตตาโดยมีจิตที่มีเมตตาเป็นทุนเป็นพื้นฐานแล้วบุคคลผู้ใกล้ชิดสนิทสนมก็ย่อมได้รับความผาสุกจากความสงเคราะห์อนุเคราะห์ความเกื้อกูลเหล่านั้น นะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะนำกลับไปพิจารณานะในชีวิตของเราได้ สุดท้ายนะณอำมาตย์ได้ฟังคำของเกสวดาบสนั้นแล้วก็ได้ยังไปยังได้กลับไปยังราชสำนักและกราบทูลเรื่องราวนั้นทั้งหมดให้กับพระราชาได้ฟัง พระราพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้ อำมาตย์ในครั้งนั้นได้เป็นพระสารีบุตรในบัดนี้ เกสวดาบสในครั้งนั้นได้เป็นพระกะ พรหมในบัดนี้ส่วนกัปปดาบสในครั้งนั้นคือเราตถาคตชนี้แล นะเพราะฉะนั้นธรรมะ ในหัวข้อที่ชื่อว่า อะไรเอ่ย ความคุ้นเคยเป็นรสอันยอดเยี่ยม นะก็คงจะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้เราได้น้อมกลับไประลึกนะว่า ในขณะที่เรา ยังมีคนใกล้ชิดอยู่เราออกไปทำงานใช่ไหมอ่าอาจจะมีคนที่กำลังรอเราอยู่ อย่ามัวแต่ทำงานจนเพลินและลืมคนที่อยู่ที่บ้าน ก็เขาก็ต้องการคนที่คุ้นเคยนะนั่งร่วมบริโภคปรึกษาหารือ หรือบุคคลที่อยู่ที่บ้าน เมื่อพ่อแม่กลับมาเป็นต้นก็อย่าปล่อยให้ท่านทำไม กินอยู่คนเดียวนะก็ควรจะเข้าไปนวดเฟ้นไปถามความเหน็ดเหนื่อยไปรับของนะ ว่าเออเป็นยังไงบ้างพ่อวันนี้ทำงานเหนื่อยไหมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นความใกล้ชิดความสนิทสนมนี่แหละก็จะทำให้ชีวิตในครอบครัวก็ดีสังคมก็ดี ใน สังคมในแต่ละบทบาทก็จะมีความผาสุกเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องอาหารอย่างเดียวนะ ก็หมายถึงความคุ้นเคยนั้นก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้รับความผาสุกตามสมควร เพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้ก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี และขอที่บุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญสามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร ต่อไปโยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายอิทังเม ยาตินังโหตุ สุกิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพระเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพระเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สาธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุ